ครับก็ส่วนโครงไก่ก็ผมก็จะแช่ไว้ในตู้เย็นนะครับ อยู่ในตู้เย็น ครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมสำหรับ โครงไก่บดละเอียดนะครับผมผมจะให้ เฟรนช์นะครับผมบูลด็อกกินนะครับผมก็มีหลายคำถามนะครับสำหรับ พันธุ์เฟรนช์บูลด็อกนะครับผมว่ากินได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตจับโครงไก่นะครับผมให้ ให้เจ้า ปังปังนะครับผมนะครับผมปังปังนะครับผมกินดูนะครับผมอันนี้วัยห้าเดือนกว่านะครับผมสำหรับปังปังนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าเขาจะกินดีแค่ไหนนะครับผม เนี่ยครับ เดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูนะครับ ครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมเดี๋ยวให้ดูเจ้าปังปังก่อนนะครับผมนี่จะเป็นเฟรนช์บูลด็อกนะครับผม นี่นะครับผม ตอนนี้นะครับผมวัย วัยห้าเดือนกว่าแล้วนะครับผมเริ่มเป็นหนุ่มแล้วนะครับผมเนี่ยครับผมเฟรนช์บูลด็อกนะครับผมปังปังนะครับผมปังปังนี่จะมีเลือดสีมือนะครับผมสามารถ จ่ายลูกนะครับผมออกเป็นสีมือได้นะครับผมพ่อแม่เขามีเลือดสีมือนะครับ ก็ โครงไก่บดละเอียดนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับผมเนี่ยฮะประมาณนี้ นะครับผมมันจะละเอียดมากเลยนะครับผมทั้งกระดูกกระเดิกอะไรนะครับผมเล็กๆนะครับผมก็ไม่มีนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนไปดูปังๆกินนะครับผมฝากด้วยนะครับผมฝากกดไลค์นะครับผมฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำ อี พี ต่อๆไปด้วยนะครับผมเนี่ยนะครับผมดูปังๆนะครับผม น่าจะหิวแล้วนะครับ นี่คือโครงไก่บดละเอียดนะครับ อ่าสำหรับถ้วยของปังๆนะครับผมผมให้กินขนาดนี้นะครับผมเพราะว่าเฟ้นนะครับผมมันก็ไม่ได้ กระเพาะใหญ่อะไรมากมายนะครับผมสำหรับตัวเฟ้นนะครับผมก็เล็กๆนะครับเนี่ยครับประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับนี่ครับผม ความอยากก็จะเริ่มมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมกลับกล้องนะผมให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเวลาการกินของปังๆนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับผมการกินของปังๆนะครับผมสำหรับ การกินบัฟนะครับผมก็ อ่าพี่ๆน้องๆนะครับผมที่ยังไม่เคยลองปรับดูนะครับผมสามารถปรับจากอาหารเดิมได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นพันธุ์อะไรก็ตามนะครับผมผมเชื่อว่าแต่ละสายพันธุ์นะครับผมมันสามารถกินได้นะครับผม ข้อดีของการกินบัฟนะครับก็คือ อ่า ขี้เป็นก้อนนะผมขี้สวยนะครับผมแล้วก็ เนี่ยครับผมขนสวยนะครับผมวิตามินวิตามินเอ่อโปรตีนนะผมโทษทีครับโปรตีนนะผมมันจะสูงนะครับผมเนี่ยครับ อ้วนตับเลยนะครับผมอ้วนตับเลยนะครับผมสำหรับการกินบัฟนะครับผม ผมก็จะมีอาหารเม็ดสำหรับสูตรลูกนะครับผมบางช่วงนะครับผมสำหรับปังๆนะครับผมแล้วก็จะมีข้าวสวยนะครับผมบางมื้อนะครับผมคลุกเข้ากับโครงไก่ บดละเอียดนะครับผมบัฟเนี่ยนะครับผมบางมื้อก็จะให้กินบัฟล้วนนะครับผมแต่ก็ส่วนใหญ่นะครับผมก็จะให้กิน บัฟล้วนนะครับผมสำหรับปังๆนะครับ เดี๋ยวก็มาดูกันนะครับผมว่าปังๆจะกินดีแค่ไหนนะครับผม ไปเลย ไปเลย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวให้กินนะครับเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูครับ อ่าครับ เดี๋ยวมาดูปังๆกินนะครับผม โอเคครับผมโครงไก่บดละเอียดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับอ่าอันนี้คือมุมของเขานะครับผม เนี่ยครับผมก็ กินนะครับผมกินปกตินะครับ อ่าเห็นผมถือกล้องนะผมก็อยากจะเล่นนะครับผม ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นลูกไม่เล่นไปกินไป ไปกิน อ่าครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ ทุกสายพันธุ์นะครับผมสามารถ ปรับนะครับผมให้กินบัฟได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นโครงไก่ บดละเอียดนะครับผมหรือว่าเป็นอกไก่บดละเอียดนะครับผม แรกๆก็ลองปรับเป็น อ่าอกไก่บดละเอียดก่อนก็ได้นะครับผมเพราะว่าอกไก่มันไม่มี มันไม่มีเศษหนังเศษเศษกระดูกเล็กๆนะครับเนาะ ปังๆก็จะกินนะครับผมก็จะกินประมาณนี้นะครับผม ปังๆก็จะให้สามมื้อนะครับผมให้สามมื้อ นะครับ การขับถ่ายของปังๆนะครับผมก็จะไม่ค่อยเหม็นนะครับผมกินบัฟนะครับเนาะก็ดีนะครับผมโปรตีนสูง นะครับขนสวยนะครับผมอ้วนง่ายนะครับผม สุขภาพดีนะครับผม การถ่ายพยาธินะครับผมไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นมานี่ก่อน ค่อยไปเล่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเก็บตุ๊กตาหมดเลยนะ ปัง เออ การถ่ายพยาธินะครับผมก็ควบคุมเอานะครับผม ถ่ายพยาธินะครับผมก็ สิบกิโลนะครับผมสิบกิโลต่อเม็ดนะครับผมสำหรับการถ่ายพยาธินะครับผมสำหรับหมา สี่เดือนห้าเดือนขึ้นไปแล้วนะครับผมก็ไม่ต้องถ่ายพยาธิเหมือนหมาเล็กแล้วนะครับผมสำหรับ หมาที่มีอายุหลายเดือนแล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้นะผมก็ปังๆก็จะกินนะครับผมเนี่ยประมาณนี้นะครับ นะครับผมเฟรนช์บูลด็อกนะครับผมก็สามารถกินได้นะครับผม ก็ผมก็ให้กินนะครับผมเหมือนหมาโตที่บ้านนะครับผมเหมือนอ่า พี่ๆเขานะฮะก็พวกอ่าบูลลี่ เอ็กซ์ แอล นะครับผมแล้วก็บูลลี่ไมโครเอ็กโซติกนะครับผมผมก็ให้กินเช่นกันนะครับผมกินเหมือนกันเลยนะฮะ สำหรับเฟรนช์นะครับผมส่วนปังๆนี้จะจะให้อยู่ในบ้านนะครับผมจะเลี้ยงอยู่ในบ้านนะฮะ ครับผม ลักษณะนิสัย ก็จะร้อนไม่ไม่ไม่อย่ามาเล่นอย่ามาเล่นอย่ามาเล่นไปนู่นก่อนเร็ว ยังห่วงเล่นเก็บนะ ไปกินเร็วเร็วกินก่อน เออ ครับผมก็ประมาณนี้นะผมสำหรับ อ่า พี่ๆนะครับผมน้องๆที่เคยถามเข้ามานะครับผม อ่า ไม่เล่นไม่เล่นไม่เอาไปกินเลย ที่ถามเข้ามานะครับผมก็สามารถปรับนะครับผมสามารถปรับให้กินได้นะครับผมสำหรับการกินบัฟนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมสำหรับการกินบัฟนะครับผมนี่ให้ดูใกล้ๆนะครับเนี่ยครับมันก็จะละเอียดมากครับก็มีแต่เนื้อไก่นะครับ เนื้อไก่นะครับผม ก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะผมก็อยากให้แชร์คลิปอะไรนะครับผมก็คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมฝากกดไลค์นะครับผมก็ ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมให้ทำ อี พี ต่อๆไปด้วยนะครับผมใครมีข้อเสนอแนะนะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับผมก็แนะนำแล้วก็สอนผมได้นะครับผมก็มาแชร์ความรู้กันนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับผมไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม อี พี หน้านะครับผมว่ากันใหม่นะครับสวัสดีครับ